โอเคนะฮะ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านด้วยนะฮะ วันนี้ก็อย่างที่สัญญากันไว้ในคลิปที่แล้วนะฮะ ว่าจะมาสอนการทำ Texturepack อีกนะฮะ วันนี้เราก็อยู่ในรูปแบบไฟล์ Item นะฮะ ซึ่งไฟล์ Item เนี้ยจะอยู่ตรงนี้นะฮะ นี่เข้าไป เหมือนเดิมนะฮะ ใครที่อยากจะทำเป็น Texturepack นะฮะ ก็ไปหาไฟล์ในนี้ได้นะฮะ แต่ว่าแนะนำให้เปลี่ยนให้หมดนะฮะ เหมือนเดิมนะฮะ เอาของเขามาดัดแปลงนิดๆหน่อยๆแล้วเอามาใช้มันก็ไม่ดีนะฮะ จะอยู่ในไอไฟล์ GUI นะฮะ แล้วก็ชื่อว่า item.png นะ ผมได้ลากมาใส่หน้าจอแล้ว ส่วนถ้าไปดึงมาจาก texture pack อย่างอื่น แล้วก็อันนี้ขออนุญาตใช้texture pack ของ TogoCraft Ruby World นะฮะ อยู่ในไฟล์ GUI เหมือนกันนะ ชื่อว่า item.png เหมือนกันฮะ อึ๊บ <coughs> แล้วก็ทำการเปิดขึ้นมานะ ไฟล์ที่เราลากมาเมื่อกี้ ที่ไว้อยู่ในหน้าเดสก์ท็อปของผมแล้ว เหมือนเดิมนะฮะ ก็หาไฟล์ไม่เจออีกนะฮะอ๋อเจอแล้วฮะ ทีนี้ปัญหาต่อไปที่เราจะประสบก็คือ เห็นไหมฮะว่ามันไม่มีพิกัดกำหนดมาให้นะ เราต้องกะเองนะฮะว่าไอเทมช่องไหนเป็นช่องไหนฮะ แต่ว่าไม่เป็นไรครับ ผมได้กำจัดปัญหานั้นให้พวกท่านเรียบร้อยแล้วนะฮะ ด้วยการสร้างไฟล์หนึ่งขึ้นมาชื่อว่า item.pdf นะฮะ ซึ่งเดี๋ยวจะแจกไว้ใต้ description นะฮะ ล่างวิดีโอนี้นะฮะ ซึ่งไฟล์นี้ผมได้ทำการแบ่งแต่ละช่องเอาไว้แล้วนะฮะ ว่าช่องไหนเป็นไอเทมของช่องไหนนะฮะ ไม่ต้องไปนั่งเล็งนะฮะก็อย่างที่สัญญากันไว้ว่าจะทำให้นะ ก็ทำให้เรียบร้อยแล้ว เพิ่งนั่งทำเมื่อกี้ครับ ที่จริงก็อัดไปแล้วรอบนึงไปลืมอะไรวะ ก็ใช่ครับ ก็ลืมที่ว่าบอกไว้ว่าจะทำให้นะฮะ ก็ลืมทำ แล้วตอนที่ผมเปิดมาผมก็ได้เจอกับ2ไอเทมที่ผมยังไม่เคยเห็นในเกมนะ ซึ่งคาดว่าน่าจะเป็นไอเทมใหม่ ซึ่งยังไม่ได้เอาไปใช้นะฮะ หนึ่งก็คือที่เก็บธนูนะฮะ ที่เอาไว้คาดข้างหลังนะฮะ คาดว่าน่าจะเป็นเครื่องแต่งกายนะฮะ แล้วก็นี่ฮะ เป็นคล้ายๆกับหิน แล้วก็มีลาวา น่าจะ drop จากแมกมาคลับ ที่แมกมาครบอะไรไม่รู้นะฮะ อยู่ในนรกนะฮะ ที่เป็นสไลด์ครับ ก็เหมือนเดิมนะฮะ ตรงไหนใสก็ใช้ยางลบๆเอานะ ตรงนี้ยังไม่ต้องมายุ่งกับมันนะฮะ <coughs> ส่วนถ้าใครดึงมาจาก Texturepack อย่างอื่นก็ ให้ไอ้นี่เอานะฮะ ให้เอา layer เนี้ย นี่สังเกตว่าผมจะแยก layer ไว้นะฮะ ให้เอา layer เนี้ย ไปใส่ในไฟล์นั้นอะแล้วก็ดึงออกมาให้มันเท่ากัน โดยต้อง กะบ้างนิดหน่อยนะฮะ กด shift ค้างไว้นะฮะ มันจะได้สมมาตร แล้ว สมมติว่า ทำเสร็จแล้วทำยังไง ทำเสร็จแล้วนะฮะ สิ่งที่อย่าลืมก็คือ การเอานี่นะฮะ ตรงลูกตาเนี่ยออกนะฮะ ใน YouTube อาจจะไม่เห็นนะฮะ เพราะว่ามันไม่ชัด ตรง layer เนี่ยออกปุ๊บ มันจะเป็นอย่างนี้ แล้วก็ทำการ save as เป็นไฟล์ PNG นะฮะ ตรงนี้นะฮะ แล้วก็เซฟไปแล้วก็ไปดึงใส่ในนั้นเหมือนเดิม แต่วันนี้ผมก็จะมาสาธิตการทำสัก 2-3 อย่างนะฮะ อย่างแรกก็คือผมจะทำดาบฮะ อยากทำนะฮะ อ้าว ทำไมล่ะครับ อ๋อ ได้แล้วครับ อัดด้วย Camtasia มันมีข้อเสียนะฮะ มันลบเมาส์ผมออก พวกท่านอาจจะไม่เห็นนะฮะ มันจะดัดแปลงดาบเพชรนะฮะ ให้กลายเป็น ใช้ 16 ใช้บิตน้อยแบบนี้ก็ไม่ค่อยสะใจเท่าไหร่นะฮะ ก็ไปหาละเอียดละเอียดกันเอาเองแล้วกันครับ เพราะว่าจริงๆก็อยากจะสาธิตแบบละเอียดละเอียดเหมือนกันนะฮะ แต่ว่ามันยังผมขี้เกียจหาของเวอร์ชัน 1.1 ด้วย เราจะทำอะไรก่อนดี นี่ฮะ อันนี้ใช้ไม่ได้ฮะ เปลี่ยนเป็นดินสอเหมือนเดิมครับ เราขอใช้ที่1นะฮะ หรือว่า2ดี 2แล้วกันครับ เปลี่ยนให้เป็นดาบรุ้งเลยนะฮะ ดาบจะใหญ่ขึ้นด้วย ก่อนอื่นก็เหมือนเดิมฮะ อย่างลบๆออก ใหญ่ไปครับ อ้อลบผิดไฟล์นะฮะ ไปลบไฟล์นี้นะฮะ ไม่เอาฮะ อย่าลืมนะฮะ การทำ Photoshop เนี่ย ส่วนใหญ่จะผิดพลาดกันตรงนี้ คือทำผิด layer ฮะ แล้วแบบ มัน fail เลยอะ ต้องระวังตรงนี้ให้ดีๆนะฮะ ลบไปครับ จะเห็นว่าถ้าเราคลิกใน layer นี้เราจะลบไอ้ตรงดำๆเนี่ยมันลบไม่ได้ฮะ นั่นแหละเป็นความดีอย่างหนึ่งเลย <coughs> แล้วก็ปึ๊บลบไปนะฮะ ตรงนี้ไม่ได้ทำเปื้อนเมื่อกี้นะครับ ทำเป็นดาบรุ้งนะฮะ แล้วก็ทำใหญ่ด้วย ก่อนอื่นก็ ม่วงนะฮะ ไม่เอาสิครับ เอาหนึ่งเลยครับ ม่วงนะฮะ แล้วก็คราม อาจจะทำยากหน่อยนะฮะ ที่เป็น16บิตเนี่ย ไม่หน่อยฮะ ก็เยอะฮะ ครามนะฮะ แล้วก็น้ำเงิน เขียวนะฮะ เขียว มีมากกว่า7สีนะฮะ สังเกตเพื่อความสวยงามนะฮะ แล้วก็เหลืองนะฮะ เหลืองเน่าไปครับ เปลี่ยน เหลืองนะฮะ แล้วก็แสด แสด แล้วก็แดงนะครับ ได้ครับเป็นดาบลุงนะ ดาบ7สีมันนี่จะแสงแรง2เท่านะ เครดิตท่านนาคนะฮะ แล้วก็ใส่กรอบเข้าไป เหมือนเดิมครับ ให้ Texturepack ดูเป็นการ์ตูนแล้วต้องใส่กรอบ ผมว่ามันดำไปครับ ดำมาก ปึ๊บ ชึบ ตรงนี้ก็ไม่สวยฮะ จะใช้สีน้ำเงินเข้มแล้วกันฮะ ปึ๊บ แล้วก็ใช้เขียวเข้มนะฮะ ตรงนี้ แล้วก็ใช้แดงเข้มนะฮะ แล้วฮะ ได้เป็นดาบใหญ่เลยนะฮะ แล้วก็มาทำเส้นตรงกลางนะฮะ ซึ่งจะใช้สีที่เข้มกว่า เป็นตัวกำหนดนะฮะ ปึ๊บ ไม่สวยเท่าไหร่ฮะ ไม่ค่อยสะใจเลย ไอ้ ภาพบิต Minecraft เนี่ยมันน้อยมาก ต่อไปฮะ เราจะทำให้ไอเทมดูน่าใช้มากขึ้นนะ ด้วยการสร้าง pop-up นะฮะ จะสร้างเป็นสีน้ำเงินนะฮะ ผมวางแผนไว้ว่าถ้าเป็น Texturepack ของผมเนี่ยจะ ไอเทมที่เป็นไอเทมเครื่องมือหรืออะไรจะทำเป็น pop-up นะฮะ ให้มัน เหมือนกับว่าเป็นไอเทมที่ต้องใช้ประจำเอ้ย ไม่ได้สิครับ ผมลืมฮะ โอเคฮะ ยกเลิกคำพูดเมื่อกี้นะฮะ ไม่เกี่ยวอะไรฮะ เพราะว่าผมลืมไปถ้าทำ pop-up ตรงนี้มันก็ จะเด้งเข้าไปอยู่ตอนถือดาบมันก็จะเป็น pop-up ด้วย โอเคนะ สรุปว่าทำไม่ได้นะฮะ ต้องไปเปลี่ยนตรงพื้นหลังตรงอื่นนะฮะ เดี๋ยวจะมาสอนในวันหลัง วันนี้จะสอนแค่ไฟล์ภาพก่อนนะฮะ ตรงเครื่องแต่งกายเนี่ยจะเปลี่ยนแค่ตรงนี้ไม่ได้นะฮะ มันจะมีไฟล์อีกไฟล์หนึ่งที่เป็น ไฟล์ว่ามันจะออกมาเป็นยังไงนะฮะ เดี๋ยวจะมาสอนในคลิปหน้านะฮะ ตรงนี้ก็สอน ตรงนี้นะคะก็จะเป็นเครื่องตรงข้างตัวเรา ในแถบเมนูนะฮะ ไอ้ตรงนี้อันไหนที่ไม่รู้ว่าเป็นไฟล์อะไรสี่เหลี่ยมๆสีเขียวนี่ ไม่รู้ว่ามันคืออะไรไปสนใจมันนะครับ ไอ้ตรงนี้ก็เหมือนกันครับ มันจะเป็นไฟล์อื่นที่อยู่ในไฟล์ อื่นอะ แต่ยกเว้นธนูนะฮะ ธนู โอเค มาสาธิตกันก่อนก็คือ อันนี้คือธนูปกติเวลาเราถือขึ้นมา ลูกธนูนี้ก็ไม่เกี่ยวนะฮะ ต้องไปหาไฟล์อื่นมา และนี่ก็คือ อย่างที่เข้าใจกันดีนะฮะ เวลายิงธนู มันจะค่อยๆยืดนะฮะ ซึ่งเป็นการเปลี่ยนไปทีละภาพนะฮะ เราจะเปลี่ยนแค่ธนูตรงนี้ไม่ได้นะฮะ เราจะต้องเปลี่ยนตรงนี้ให้สัมพันธ์กันนะฮะ สมมุติว่าผมเปลี่ยน อันนี้อันธนูเปล่าผมไม่ชอบ ผมเปลี่ยนสีแล้วกัน ปึ๊บ ผมเปลี่ยนสีแล้วนะฮะ แล้วก็เปลี่ยนตรงนี้ด้วยนะครับ สังเกตเวลาผมทำผมจะเงียบนะฮะ เพราะว่าผมใช้สมาธิ ได้ธนูน้ำเงินแล้วนะฮะ ขอเปลี่ยนสายนะฮะ แล้วถ้าเราจะยิงล่ะ ตรงนี้เป็นลูกธนูนะฮะ เราก็จะเปลี่ยน ให้มีพลังด้วย จะมองยากหน่อยนะฮะว่าตรงนี้มันเป็นพื้นหลังของ Photoshop ขออนุญาตไปดูสีมาก่อนนะฮะเพราะจำไม่ได้ว่าใช้สีอะไรไป อย่าลืมนะฮะเปลี่ยนให้หมดนะฮะตรงนี้ ชึบชึบโชะ โชะ เหมือนเดิมนะฮะมันต้องมีแสงมีเงานะเพื่อความสวยงามนะฮะ แล้วก็ อย่างนี้นะฮะ เอ๊ะผิดสิการชาร์จพลังสีขาวจะต้องอยู่ตรงกลาง แล้วสีที่อยากให้เป็นสีของการชาร์จจะต้องอยู่ข้างนอกนะฮะ ชาร์จที่2อาจจะใหญ่ขึ้นเพราะว่าพลังมันรุนแรงขึ้นนะฮะ แล้วก็ใส่ลงไปอย่างนี้ แล้วก็ดูดสีมาเหมือนเดิม ก็จำไม่ได้ว่าใช้สีอะไรไปนะฮะแล้วก็มาใส่ตรงนี้ นะ Minecraft นะฮะเล่นอย่างเดียวไม่ได้นะต้อง ฝึกความคิดสร้างสรรค์ด้วยฮะมาทำ Texturepack กันนะฮะแล้วก็ทำอย่างนี้ไป เหมือนเดิมฮะสายธนู ต้องให้สมดุลกันนะฮะยิ่งถ้าเราไปเปลี่ยนให้มันเป็นปืนอย่างเงี้ยมันยิ่งทำยากเลยนะครับผมก็เลยทำผมก็เคยลองทำอยู่นะฮะมันปรากฏว่ามันเน่านะฮะ อย่างนี้นะฮะเป็นธนูไซย่าเลยนะฮะขั้นล่าสุด ยิงออกไปด้วยความรุนแรงนะฮะไก่ตายเลยทีเดียวนะฮะ ปึ๊บแล้วก็ดูดสีเหมือนเดิมนะครับดูด เทสีวาง ช็อตโชเละเป๊ะ แล้วเราก็ทำอย่างนี้เหมือนเดิมฮะ โอเคนะฮะสำหรับการเซฟก็ ขอทำแค่2อย่างให้ดูนะฮะว่ามีธนูกับ ดาบเจ็ดสีเรานะฮะ ทีนี้จะเซฟก็เหมือนเดิมฮะปิดตานี่ออกก็เซฟเป็น PNG นะฮะ save as save as อยู่ตรงนี้ครับ .png นะฮะ เข้าไปใน ตรงนี้เป็นไฟล์ original นะฮะ เราจะไม่ยุ่งกับมันนะครับ แล้วก็เข้าไปในโฟลเดอร์ของผม เซฟไปมั่วฮะ เดี๋ยวไปหาเอาเองครับ ตรงนี้อะไรวะ ไม่รู้ฮะ เซฟไปก่อนครับ แล้วก็เซฟไว้เป็นไฟล์PDF ด้วยนะฮะ เผื่อมาดัดแปลงทีหลังนะฮะ แล้วก็เซฟไปครับ เซฟ PDF ไปครับปุ๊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 บ ทีนี้ก็ทำการ เหมือนเดิมนะฮะ เข้าไปใส่ใน .minecraft bin ถังขยะนะฮะ อย่าเผลอไปลบนะฮะ เห็นชื่อไฟล์ bin เนี่ยอย่าไปลบนะฮะ สำคัญ สำคัญมากครับ เหมือนเดิมฮะ โฟลเดอร์ GUI แล้วก็ดึงไฟล์ที่เราเซฟไว้ในนั้นออกมานะฮะ งานนะฮะ งาน ดึงใส่เข้าไปเลยครับ ถามอะไรตอบโอเคไปครับ ปิดครับ โอเค แล้วก็ไปเจอกันในแฟลปอีกทีในเกมนะ เพราะว่าถ้าอัดด้วยแคมเบเซียมันจะกระตุกนะฮะ กระตุกมากฮะ จะบอกว่าเมื่อกี้ผมอัดไปแล้วรอบนึง แต่ว่าผมลืมเปิดไมค์นะฮะ โอ้โห สุดยอดนะฮะ เนี่ยอุปสรรคหนึ่งของการอัดนะฮะ ก็คือ ลืมเปิดไมค์นะฮะ จะสังเกตว่าจะมีควันหลงอยู่นะฮะ ทองกับ cobblestone นะฮะ นะฮะ cobblestone ที่เราสร้างเนี่ย มันจะ generate ออกมาเป็นอย่างนี้เลยนะฮะ ถ้าเอาไปทำเป็น slab มันก็จะ ตัดมาครึ่งบล็อกแล้วไปทำ slab ให้เลยนะฮะ ถ้าทำเป็นบันได นี่ฮะ บันไดนะฮะ เดี๋ยวขอเอาบันไดมาให้ดูนะฮะ เนี่ยถ้าเป็นบันไดที่ทำจาก cobblestone นะฮะ นี่นะฮะ มันก็จะเป็นบันไดให้เลยนะฮะ อันนี้ก็คือดาบลุงนะฮะ กันได้ ตีได้นะฮะ ธนูนะฮะ ที่ทดสอบยิงนะ จะ drop ลงนะฮะ เพราะว่าเมื่อกี้ก็อัดไปแล้วรอบหนึ่งนะฮะ มันก็ F5 นะฮะ อีกทีหนึ่งเพื่อดูหน้าตัวเองนะฮะ บล็อก ตีนะฮะ ตวัดดาบ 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 นี่ฮะ ก็เขี่ยเหมือนเดิมนะฮะ เมื่อกี้กดผิดนะฮะ ไปกดปุ่มหยุดนะฮะ แล้วก็ ธนูนะฮะ จะสังเกตว่าเป็นแบบที่เราได้สร้างไว้เมื่อกี้นะ แล้วก็ยิง ชาร์จที่1ชาร์จที่2ชาร์จที่3นะฮะ จะเป็น พลังข้างหน้าธนูนะฮะ แล้วพอยิงออกไป ธนูจะเป็นลูกเหมือนเดิมนะฮะ เพราะว่าเรายังไม่ได้เปลี่ยนนะ มันอยู่อีกไฟล์หนึ่งฮะ เดี๋ยวจะสอนคราวหน้าแล้วกันนะครับ แล้วก็ ดูที่หน้าตัวเองฮะ จะสังเกตว่าเวอร์ชันก่อนๆจะเป็น ไอเทมชิ้นเล็กๆนะฮะ ตอนนี้ไอเทมชิ้นใหญ่แล้ว แล้วตอนยิงก็จะมี แอนิเมชันให้ดูด้วย แล้วก็ยิง ใส่หน้าตัวเองนะฮะ จะสังเกตว่าธนูเด้งกลับนะฮะ เฮ้ย ไม่กลับนะฮะ ปักอยู่ตรงนู้น นี่นะฮะ ปัก โอเคนะฮะ สำหรับคลิปนี้ก็จบเท่านี้นะฮะ เจอกันคลิปหน้านะฮะ สำหรับ ไฟล์เครื่องแต่งกายนะฮะ สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะฮะ ด้วยการยิงธนูใส่หน้าตัวเองนะฮะ บ๊ายบาย